สำหรับวันนี้ นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ออกแบบและเทคโนโลยีนะครับที่ เป็นวิชา1ชั่วโมงนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวต่อจากสัปดาห์ก่อนนะครับ เดี๋ยวครูขอทวนแป๊บนึงนะครับ เนี่ยต้องทวนเพราะว่าพวกเราชอบลืมกัน แล้วก็ครูก็ลืมด้วยไม่ใช่แค่พวกเราหรอกครูก็ลืมเพราะว่าครูสอนทั้งหมด9วิชา นะครับครูก็ลืมเป็นบ้างบางทีก็สับสนกันนะบางที นะครับก็ในสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับเราก็พูดถึงเรื่องของ อะไรจำได้ไหมมีใครจำได้ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีใครจำได้เลย
ดีมากนะครับ สุดยอดเลยนะครับก็เราก็พูดในเรื่องของวิชาของเกี่ยวกับการวิเคราะห์ระบบใช่ไหมครับได้พูดกันเรื่องว่าการที่เราจะ มีคำว่าระบบขึ้นมาความหมายของระบบนะครับแล้วก็ ระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นมันระบบที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมันเป็นยังไงและในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราพูดถึงเรื่องของระบบ ทางเทคโนโลยีนะครับได้ นำเอาระบบมาวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ก็คือการแยกส่วนประกอบนะครับ มาวิเคราะห์ว่า ตัวป้อนของระบบคืออะไรนะครับกระบวนการคืออะไร ผลผลิตคืออะไรนะครับแล้วก็นะครับข้อมูลย้อนกลับอาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ซึ่ง4ตัวหลักเนี้ยเขาเรียกว่าองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ไม่ใช่ เขาเรียกว่าองค์ประกอบของเทคโนโลยีนะครับซึ่งคอมพิวเตอร์ก็ใช้หลักการเดียวกันเพราะคอมพิวเตอร์ก็เป็นเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ระบบทุกระบบล้วนแล้วแต่มีองค์ประกอบ4องค์ประกอบนี้นะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะขึ้นเรื่องใหม่เลยนะครับ โอเค นะครับวันนี้ถามว่าใครอยากจะจดก็จดได้เลยนะครับสรุปได้เลยตามความเข้าใจของตัวเองนะครับแล้วก็ ใครไม่อยากจะจดก็แคปหน้าจอไว้แล้วเอาไปอ่านเอาอันนี้มันก็จะง่ายแต่มันก็จะ ยากเพราะ เราบางทีแคปไปเฉยๆแล้วก็เราไม่ทำอะไรเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของวัสดุในชีวิตประจำวัน นะครับ วัสดุในชีวิตประจำวัน มีอะไรบ้างอะที่เขาเรียกว่าวัสดุ พอจะเดาๆได้ไหมวัสดุในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างวัสดุนะ ลิฟต์
เงียบกริบเลยครับครู
ทรงซ้อนะครับทรงซ้ออะไรคือวัสดุครับพอจะรู้ไหม
ค้อนได้ไหมคะ
ค้อนมันเป็นเครื่องมือลูก วัสดุ
อ่ะใช่ด้วย
อลูมิเนียมแล้วก็เหล็กใช่ปะ
เออ เออ
แล้วอ๋อค้นคว้าหาทาง Google อยู่ค่ะครูแล้ว
โอ้
ไม่
ก็พวกเนี้ย
โอ้โห
กินข้าวอยู่
ใช่
กู
ใช่แล้วก็แบบได้ยินครูพูด
นิสัยน่ะ เออ
กูฟังไม่ทันเลยลูกโอเคนะครับ นะครับ คำว่าวัสดุนะครับก็คือสิ่งที่มันเป็นส่วนประกอบของเทคโนโลยีหรือว่าสิ่งที่เป็นส่วนประกอบของส่วนต่างๆเช่นนะครับพลาสติก อะไรพลาสติกไม้ นะครับพวกเหล็กใช่ไหมพวกดีบุกแร่ทองแดงพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นวัสดุนะครับทีนี้นะครับ วัสดุที่พบในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะ วัสดุที่พบในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยก็อย่างที่ครูยกตัวอย่างไปนะครับเช่นไม้ โลหะโลหะก็เป็นพวกที่ กึ่งเป็นเหล็กอะนะครับก็เป็นได้ทั้งเหล็กแล้วก็เป็นได้ทั้งโลหะแล้วก็โลหะนะครับรวมไปถึงพลาสติก ยางนะครับพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นวัสดุนะครับ วัสดุนะครับก็คือ เดี๋ยวนะ ทีนี้นะครับวัสดุนะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับก็คือประเภทโลหะแล้วก็อะโลหะนะครับ วัสดุที่เป็นประเภทโลหะโลหะคืออะไรโลหะได้แก่เดี๋ยวนะ โลหะ โลหะได้แก่เหล็ก ทองแดง อะ ลู มิ เนียม ปึ๊บ โลหะเหล็กทองแดงพวกหม้อพวกสังกะสีสังกะสีพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นโลหะ นะครับส่วนอะโลหะนะครับอะโลหะคืออะไร ก็คือสิ่งที่พบในธรรมชาตินะครับคือไม้ นะครับยางพารา อะไรอีก ไม้ยางพารารวมไปถึงพวกวัสดุสังเคราะห์ที่เป็นไม้อัด นะครับรวมไปถึง อะไรอีกอะ ยางรถยนต์พวกเนี้ย ล้วนแล้วแต่เป็นอะโลหะนะครับ วัสดุที่เรียกว่าโลหะนั้นนะครับมีคุณสมบัติหลักๆเลยคือที่เห็นได้ชัดคือสามารถนำไฟฟ้าได้ สังเกตดูอะไรที่เป็นโลหะนะครับที่ เราเอาไป ทดสอบกับการเหนี่ยวนำไฟฟ้าเนี่ยที่เราสมมติเราเอา เหล็กไปจิ้มกับสายไฟถามว่าไฟช็อตไหม ฮัลโหล <laughs> เน็ตคุณหลุดหรือเปล่าไม่น่าหลุดนะ
น่าจะเดี้ยงอะครู
ก็คือนะครับโลหะถ้าสมมุติเอาไปจิ้มกับสายไฟคือแน่นอนอยู่แล้วคือมันจะ นำไฟฟ้าได้นะครับมันก็จะช็อตนะครับส่วนอโลหะพวกนี้พวกยางพวกไม้ไม้อัดพวกนี้ยางรถยนต์พวกนี้มันไม่นำไฟฟ้านะครับถึงแม้คุณจะเอาสายไฟไปจิ้มมันแค่ไหนมันก็ไม่สามารถนำไฟฟ้าได้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ วัสดุที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็จะครูจะยกตัวอย่างคือไม้โลหะพลาสติกแล้วก็ยางนะครับทีนี้มาดูกัน นะครับ ไม้หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า wood นะครับ ไม้หรือ wood นะครับก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับไม้ธรรมชาติ ไม้ธรรมชาติหรือไม้จริงนะครับจะมีลักษณะเป็นพวกไม้เนื้อแข็งไม้เนื้ออ่อนก็คือพวกต้นไม้นั่นแหละนะครับเวลาเขาตัดต้นไม้แล้วก็เขามาทำเป็นวัสดุก็คือ มันก็จะได้เป็นไม้เนื้ออ่อนกับไม้เนื้อแข็งส่วนไม้ประกอบ มันจะแตกต่างกันอย่างนี้ครับก็คือไม้ที่ได้จากธรรมชาติก็คือไปตัดจากต้นไม้มาได้เลยนะครับแต่ทีนี้ไม้ประกอบเนี่ยเขาเรียกว่า มันเป็นไม้ สังเคราะห์ มันเป็นไม้ที่สังเคราะห์ขึ้นมาไม้ที่สังเคราะห์ขึ้นมาคืออะไร ก็คือไม้ที่เอาเศษพวกเอาเศษไม้ที่ได้จากการเลื่อยนะครับหรือว่าเอาเศษไม้ที่ได้จากการตัดต้นไม้เนี่ยกิ่งไม้อันเนี้ยมาบดแล้วก็ทำเป็นไม้อัดนะครับเขาเรียกว่าไม้สังเคราะห์ ไม้สังเคราะห์นะครับอย่าลืมคำนี้นะไม้สังเคราะห์ พวกไม้อัดพวก OSB พวกไม้ปลาอะไรก็ไม่รู้particle board นะครับก็คือเป็นไม้ที่เอามาสังเคราะห์ขึ้นมานะครับสังเคราะห์ก็คือเหมือนกับการที่ เราใช้ขวดพลาสติกแล้ว นะครับแล้วเขาก็เอาไปเปลี่ยนขวดพลาสติกเป็นแก้วอะไรประมาณนี้คือการสังเคราะห์นะครับ โอเคไปต่อนะครับ อันที่สองคือโลหะนะครับ โลหะเขาจะแบ่งโลหะออกเป็นสองกลุ่มนะครับก็คือโลหะกลุ่มเหล็ก นะครับ โลหะกลุ่มเหล็กคืออะไรก็คือโลหะที่เป็นเหล็กนั่นแหละนะครับพวกเหล็กกล้าเหล็กหล่อเหล็กที่เอามาสร้างบ้านเหล็กที่เราเห็นทั่วไปที่มันแข็งๆนะที่มันเป็นเหล็กอ่ะนั่นแหละโลหะเขากลุ่มเหล็กนะครับแต่โลหะที่เป็นนอกกลุ่มเหล็กนะครับโลหะที่เป็นนอกกลุ่มเหล็กคืออะไรพวกอลูมิเนียมทองแดงสังกะสีทองเหลืองหรือที่เราจะเห็นได้ชัดก็คือพวกหม้อที่อยู่ในบ้านของเราที่มันเป็นอลูมิเนียมหรือว่าเป็นสังกะสีหรือว่าหลังคาบ้านพวกนี้นะครับบางหลังก็จะยังเป็นสังกะสีอยู่แต่บางหลังก็อาจจะเป็นเหล็กแล้วนะครับหรือว่าเป็นกระเบื้อง นะครับ โลหะที่ นอกกลุ่มเหล็กนั้นนะครับก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันกับกลุ่มเหล็กก็คือกลุ่มเหล็กนำไฟฟ้าได้ดีเลยแหละนะครับแต่นอกกลุ่มเหล็กก็กึ่งนำไฟฟ้าก็คือเป็นประมาณว่าสามารถนำไฟฟ้าได้ในบางอันและบางอันก็ไม่นำไฟฟ้านะครับ ซึ่งการใช้งานโลหะส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปแปรรูปเนาะให้มันเป็นหม้อเป็นกะละมังเป็นจานเป็นถังอย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนของโลหะนอกกลุ่มเหล็กนะครับแต่ส่วนโลหะกลุ่มเหล็กก็คือเขาก็เอาไปทำอุตสาหกรรมใหญ่ๆทั่วไปนะครับอันนี้ก็ให้พวกเรารู้ไว้เฉยๆเนาะ ส่วนต่อมานะครับก็คือพลาสติกนะครับพลาสติกก็อยู่ในส่วนของการสังเคราะห์นะครับ พลาสติกก็เหมือนกับพวกไม้อัดนะครับเกิดการสังเคราะห์ขึ้นมาเอาเม็ดพลาสติกนะครับมาทำการเปลี่ยนรูปร่างให้มันกลายเป็นขวดเป็นถังน้ำเป็นอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งพลาสติกก็จะแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือเทอร์โมพลาสติกกับเทอร์โมเซตติ้งพลาสติกนะครับ เทอร์โมพลาสติกคืออะไรนะครับเทอร์โมพลาสติกคืออะไรก็คือ พลาสติกที่มันมีลักษณะใสๆพลาสติกใสนั่นเอง พลาสติกใสนะครับคือเทอร์โม แต่นะครับพวกพลาสติกที่เป็นเทอร์โมเซตติ้งนะครับ จะเป็นพลาสติกที่มีลักษณะเป็นสี ขุ่น หรือไม่ใส นะครับเป็นสีขุ่นเช่นถังน้ำเอ่ยนะครับรวมไปถึงพวกจานกระเบื้องจานพลาสติกพวกอะไรที่มันไม่มีการโปร่งใสนะครับ เขาเรียกว่าเทอร์โมเซตติ้ง โอเค นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ วัสดุประเภทยางนะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็นยางธรรมชาติ ก็คือที่ได้จาก การกรีดยางนะครับเขาก็จะกรีดยางให้มันได้เป็นน้ำแล้วก็เอามาทำการทำผ่านกระบวนการต่างๆทำออกมาเป็นแผ่นยาง นะครับ ยางธรรมชาติคือยางที่มันเกิดจากธรรมชาติที่เป็น โลหะที่เกิดจากธรรมชาตินะครับส่วนยางสังเคราะห์คืออะไรก็คือการที่เอายางธรรมชาตินั่นแหละมาทำการปรับเปลี่ยนให้มันเป็นวัสดุที่มันเกิดการสังเคราะห์เช่นยางรถยนต์ เช่นยางรถยนต์นะครับหรือว่าถุงมือต่างๆนะครับหรือว่าถุงอะไรที่มันเป็นยางนะครับนั่นแหละเอายางธรรมชาติ อะไรกดอะไรคือกักคือกัก ยางสังเคราะห์ก็คือเอายางธรรมชาตินะครับ มาแปลงสภาพให้มันเกิดเป็นสิ่งเหล่านี้นะครับ พวกยางรถยนต์ยางมือถุงมือพลาสติก พวก ยาง อะไรนะยางในรถ อะไรพวกเนี้ยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นยางที่เกิดจากยางพาราทั้งนั้นเลยรวมไปถึงเดี๋ยวนี้มันก็จะมีที่นอนที่ทำจากยางพารานะครับอันนั้นก็เป็นยางสังเคราะห์นะครับ คือการสังเคราะห์ที่ครูอธิบายมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับก็คือ เป็นการเอาเศษหรือว่าเป็นการนำเอา ผลผลิตที่ได้จากธรรมชาติเนี่ย นะครับมาทำการเปลี่ยนให้มันเกิดเป็นวัสดุที่มันสามารถใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นนะครับเช่น การเอาไม้ตัดไม้แล้วเลื่อยไม้มาทำเป็นไม้อัด หรือว่าการนำเอาถุงพลาสติกมาแปลงรูปภาพมาแปลงสภาพกลายเป็นโต๊ะอะไรเงี้ยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นการสังเคราะห์ขึ้นมานะครับซึ่งการสังเคราะห์ในที่นี้ก็คือการเปลี่ยนจากธรรมชาติกลายมาเป็นสิ่งที่สามารถใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าสิ่งที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับครูจะให้ทำอะไรนะครับเวลาที่เหลือประมาณ30นาทีนะครับ วันนี้ครูจะให้ทำอะไรก็คือครูจะให้นักเรียนนะครับครูจะให้นักเรียนไปสืบค้นบ้านเลยนะครับ ว่าในบริเวณบ้านของเราเนี่ยนะครับมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างที่มันเป็นวัสดุ ยกตัวอย่างกับครูตอนนี้เลยครูมีอะไรบ้างที่เป็นวัสดุนะครับที่เป็นวัสดุก็คือครูมีเตียงนอนนะ หนึ่ง เตียง ที่นอนแล้วกันเตียงที่นอน เตียง ที่นอน ทีนี้พอเราไปสำรวจดูแล้วนะครับว่าเรามีอะไรภายในบ้าน5อย่างนะ5หัวข้อทีนี้เราไปสำรวจแล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เตียงครูก็เลยดูเตียงของครูเป็นไม้หรือไม่ถ้าเป็น กดถูก เตียงครูมีส่วนประกอบเป็นโลหะหรือไม่ โลหะ มีนะมีตะปู ก็กดถูก เตียงครูมีพลาสติกหรือไม่ เตียงครูมีพลาสติกหรือ
มีครับ
มีนะเพราะเตียงครูเอา ที่ปูพื้นพลาสติกมาหุ้มอีกรอบหนึ่งกดถูก เตียงครูมียางหรือไม่ ก็ไม่มียางครูขีดละนี่ทำแค่นี้วันนี้ไม่ยากง่ายๆ5อย่างนะครับ วัสดุนะที่เป็นวัสดุนะ อะไรที่เป็นวัสดุ ไปดูมานะครับมีอยู่5อย่าง นะครับหรือใครจะไปมองเห็นรถล้อรถก็ได้ล้อรถประกอบไปด้วยอะไรประกอบไปด้วยยางโลหะ
ยา ลง
ใช่ไหม
พลาสติก
พลาสติกเหรอ อ๋อไอ้จุกมันนั่นเหรอ
ที่ข้อ ครับ
โอเค หรือพวกถังน้ำเนี้ย ถังน้ำแบบเนี้ยมันก็จะเป็นพลาสติกแล้วก็โลหะ
พลาสติก ติกลง
แค่นั้นนะครับ หรือพวก อะไรอ่ะเสาบ้านอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นวัสดุทั้งหมดเลยลูกนั่นแหละก็คืองานในวันนี้ก็
ทำลงสมุดใช่ไหมคะทำลงสมุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำลงสมุดครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งเหมือนเดิมนะครับใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับ
ต่าง ต่าง
แล้วก็มาถ่ายรูปส่งในกลุ่มนี้นะครับครูได้โพสต์งานให้เรียบร้อยแล้วนี่ แล้วก็ถ่ายรูปส่งใต้นี้ได้เลยนะครับ
ครูป้าทำไมมันมีรูปครูป้าสองอันนะครับ
ครูครับ ครูครับวิชาวิทย์ใช่ไหมโอ้โหแม่ง
อันไหนครับ
เนยวิชาวิทย์ใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้วิชาวิทย์ครับ ทีนี้มีใครมีข้อสงสัยอันใดไหมมีใครจะถามอะไรไหมจ๊ะ
ไม่อะ
ก็อย่าลืมนะครับว่าสัปดาห์หน้าฝากบอกคนที่มาดูคลิปย้อนหลังหรือว่ายังไม่ดูหรือว่าไปบอกเพื่อนในกลุ่มให้หน่อยว่าสัปดาห์หน้าสอบนะจ๊ะสัปดาห์หน้าสอบตรงตามเวลา นะครับเดี๋ยวครูจะโพสต์ให้นะครับเตรียมตัวยังไง
สอบสองวิชาเลยเหรอครับครู
ใช่ครับสอบ2วิชาเลยครับ ให้ไปดูในประกาศแล้วก็ดูคลิปวิดีโอที่ครูโพสต์ให้ย้อนหลังในทุกๆอันนะครับครูจะเอาข้อสอบตามนั้น นะครับแล้วก็ ไปดูอันนี้เลยที่สำคัญคือต้องไปดูตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ ไม่ใช่ละ
ว้าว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 งานเยอะจัง
โอ้ยใครที่ครูบอกเลยว่าใครที่ยังไม่เคยส่งงานน่ะลำบากเลยเพราะว่างานครูเยอะค่อนข้างเยอะพอสมควร
ไม่พอสมควรนะครูเยอะมากๆเลยอะ
ใช่ ใส่แล้ว ก็ไม่เยอะได้ไงเนาะเราก็เรียนมาตั้งหลายเดือนแล้วใช่ไหม
เย้ครูปักติดโควิดโดนกักตัว
นี่นะครับให้ไปดูตรงแบบทดสอบเก็บคะแนนหน่วยที่1ถึง4นะครับไปดูด้วยว่ามันมีประมาณ20ข้อ ครูอาจจะเพิ่มข้อสอบตรงนี้ไปอีกสัก10ข้ออะไรเงี้ย ให้เวลา1ชั่วโมงนะครับก็
โอ้ผมจำไม่ได้ผมทำไปได้ยังแบบทดสอบอ่ะ
เตรียมมาดูตรงนี้ถ้าใครจำไม่ได้นี่มาดูตรงนี้ มาดูในรูปนี้อารุช ทำแล้วนะครับ โอเคนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรไหม
ไม่ครู
สำหรับคนที่เข้ามาช้าก็ รบกวนนะครับเดี๋ยวผม ทำคลิปย้อนหลังให้ดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เวลาที่